เฮ้ยเธอ เธอเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฉันลืมตัวเลยเนี่ยฉันทำไมฉันหนักถึงวะกี่รอบกี่รอบ
ห้าสิบ
โอ้เยอะไปแล้วเล่นผีมามาอยู่น้ำแล้ว เอาน้ำมาให้กินมันต้องต้องซ่อนอยู่อย่างนั้นด้วยฮะ
ฉันหยิบมาให้ตัวเองค่ะ ฉันหยิบมาให้ตัวเองค่ะ
อ้าวแล้วของพ่อจ๋า
นั่น
ของภาษาไม่มีค่ะภาษาชอบแกล้งค่ะ
อืมอืม
ไอ้ดีนะค่ะ
อืมเฮ้ยเธอ เธอเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฉันลืมตัวเลยเนี่ยฉันทำไมฉันหนักถึงวะเนี่ยเธอเกี่ยวอะไรด้วย
เออ
เธอเกี่ยวอะไร
อืมก็ฉันอยากขี่หลังเธอนี่ฉัน
อ้าวฉันอนุญาตหรือยัง
โอ้ย่าแล้ว
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เธอมั่วแล้ว
ฉันขอหน่อยนะ
อืม เอาฉันหนักใช่ไหมเนี่ย
เธอไม่ต้องหนักฉันหรอก เธอหนักกี่โลเธอ เธอก็อ้วนแล้ว
อืม
ดูไหม
เอาแล้วนั่งดีๆไม่ได้ไงเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวถามคำนึง
อะไร
รู้จักคำว่าลำคาญไหม
รู้จัก
แปลว่าไงลำคาญอ่ะ
ราคาไปว่า อย่ามายุ่ง
ถูกต้องนะ
พ่อจ๋าหนูขอขี่หลังนะ
เอ้าเพื่ออะไร
ก็หนูขอขี่หลังนะ
จะทำเพื่ออะไรอ่ะ มันหนัก
ไม่ไม่หนักหรอกสี่สี่กิโลฉันฉันก็ไม่อ้วนอะไรแล้ว
อืม
อืมแค่สิบกิโลเองฉันก็ไม่ได้อ้วนอะไรนะ
ไปเดี๋ยวไปไหน
ถ้าเธอโดนหมากัดที่นี่ฉันก็โดนเหมือนกัน
อืม
ว้าวเบอ
อ้าว โอเคยัง
ขอให้โปโป้กัดฉันเถอะ
จะถึงได้ไงอ่ะเออหย่อนหย่อนเนี่ย
ไม่ใช่มันไม่
เอ๊ะ
อืมหย่อนหย่อนก่อน
คุณพ่อแล้วคุณพ่อ
อืมก็
มาแล้วแล้ว
อืมพอแล้วหนึ่งรอบอ้าวอันนี้รัดเลยเนี่ย
อืมรัดเลยไม่ให้ลงด้วยไง
กี่รอบกี่รอบ เอากี่รอบ
สิบรอบ
เท่าไหร่นะ
โอเค
เท่าไหร่
สิบบาท
กี่รอบกี่รอบ
ห้าสิบ
โอ้เยอะไปแล้ว
อายาสี
เยอะเยอะ
สีสีลา
อืมโอเคหมดรอบ เออสบายหน่อยอย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวลุกกินน้ำเดี๋ยว
ขอกินน้ำด้วยขอกินน้ำด้วย
โอ้ย โอ้
รู้สึกตัวเองว่าหนักขึ้นไหม
อืมเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว เอาปลดล็อก
ปลดล็อก
หยิบน้ำให้ฉันหน่อยหยิบน้ำให้ฉันหน่อย
ถ้าไม่มีปัญญาหยิบก็อย่ากิน
โอเค โอเค โอเคโอเค
เออ ง่ายๆ คนเราแค่นี้เอง หากินเองบ้าง โอ้เจ็บหากินเองบ้างเอาเดี๋ยวไปหยิบน้ำมากินเดี๋ยว
ไหนน้ำ
ขึ้นมาชั้นบนเลยค่ะ ขึ้นไปชั้นบน
แล้วจะมีน้ำใจเอาให้พ่อจ๋าสักขวดไหม
ได้ค่ะ พ่อจ๋า
ฮะ
เปล่าไม่ยิ้มให้
อืม
ได้ยัง
ยัง
โอ้
อย่าเรียกได้ไหม
A few minutes later.
ได้แล้วค่ะ
เล่นขี่ม้าม้าอยู่น้ำแล้ว
หิวน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอ้ยเหมือนเดินทางไกลหลายร้อยกิโลอ่ะ เร็วๆ เอา เอาน้ำมาให้กินมันต้องต้องซ่อนอยู่อย่างนั้นด้วยฮะ
ฉันหยิบมาให้ตัวเองค่ะ ฉันหยิบมาให้ตัวเองค่ะ
เอาแล้วของพ่อจ๋า
นั่น
ของพ่อจ๋าพี่จ๋าพ่อจ๋าชอบแกล้งฉัน
อ้าว
เสียใจด้วย
อ้าวคุณพ่อ
โอ้
อดกินเลยคันนี้
ไปหยิบเอง เธอนั่นแหละ เรียกฉันไปหยิบ ไม่รู้ว่าเอาปากกาเอาปากกาฉัน ฉันเป็นคนที่กินเองค่ะ กินน้ำเองค่ะ เธอก็ ก็ควรไปหยิบเองนะคะ ไม่เป็นไรนะคะนะคะเปิดน้ำให้ฉันหน่อย
นะมีใช้ด้วย
ได้ค่ะ
เปิดน้ำให้ฉันหน่อย
คือไม่หยิบ
น้ำเนี่ย น้ำเนี่ยคือต้องกินขวดใครขวดมันนะคะ
ค่ะ
เข้าใจเปล่า
เธอ
ห้ามมั่วกันนะ รู้เปล่า
อ้าวว้าจะแกล้งเขา
ขอบคุณนะคะ
หยิบอันอื่นก็ได้ไม่ให้
ว้าจะแกล้งเขาอดเลยฉันสมน้ำหน้า
แบบอะไรเนี่ย
เออ
อะไรแกล้งฉันทำไม
ฉันไม่ได้แกล้งเธอเลย เออ เธอนะเธอเธอนะหยอกฉันใช่ไหมว่า อันนี้น้ำของของฉันนะพ่อจ๋าไม่มีนะ แต่ความจริงคือน้ำแหละของพ่อจ๋า
เออ